สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกันตามเคยนะคะกับช่อง GoodLand and House ค่ะ วันนี้หมูพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ อยู่ในซอยบางบอนสามแยกห้าค่ะ ก็ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อย ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง ยี่สิบแปด เมตรนะคะ ลึก สี่สิบสาม เมตรค่ะ ก็ตัวแปลงที่ดินเนี่ยรูปของแปลงก็จะเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยก็จะติดคลองเอ่อสาธารณประโยชน์นะคะ ส่วน เนื้อที่ดินเนี่ยก็จะถมเรียบร้อยแล้ว ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศวิทยานะคะ บางบอน แล้วก็ใกล้แมคโครบางบอน ใกล้สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติค่ะ แล้วยังใกล้โรงพยาบาลต่างๆในละแวกนี้อีก เข้าออกสะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็ ราคาเนี้ย สามร้อย ตารางวาขายอยู่เพียงแค่ แปดล้านห้าแสนบาทเองค่ะ ท่านใดที่สนใจติดต่อนัดหมายมาดูที่จริงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สอง หรือในช่อง GoodLand and House ก็สามารถนัดเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ